สวัสดีค่ะ เรามาพบกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆในอาหารหมู่ที่2ค่ะ อาหารหลักเรามี5หมู่ใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูจะมาสอนอาหารในหมู่ที่2ได้แก่อาหารประเภทที่ให้ อาหารหมู่ที่2ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือกมันนะคะ ซึ่งให้พลังงานก็คือให้สารอาหารคาร์โบไฮเดรตค่ะ ซึ่งให้สารอาหารคาร์โบไฮเดรตค่ะ สารอาหารคาร์โบไฮเดรตอันนี้นะคะ จะช่วยให้พลังงานแก่เด็กๆ อย่างเช่นเวลาเด็กๆเดิน วิ่งนะคะ ร่างกายก็จะใช้สารอาหาร ประเภทนี้นะคะ ในการที่จะไปเผาผลาญให้เด็กๆได้มีแรงในการเดินการวิ่งนะคะ นอกจากวันนี้คุณครูจะมาสอนอาหารในหมู่ นอกจากวันนี้คุณครูจะมาสอน นอกจากวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในอาหารหลักหมู่ที่2แล้วนะคะ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับอาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ